ช็อก F-16 ขึ้นฟ้า ถล่มคลังแสงกัมพูชา แต่เอ๊ะ ทัพเรือไทยบอกไม่ได้ปิดอ่าวไทยทั้งหมด แล้วอะไรคือแผนที่ซ่อนอยู่กันแน่คะ สถานการณ์ตึงเครียดที่ชายแดนกำลังพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุดค่ะ ล่าสุดกองทัพอากาศไทยได้ตัดสินใจส่งเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงอย่าง F-16 เข้าปฏิบัติการตอบโต้อย่างรุนแรง ด้วยการโจมตีคลังอาวุธและกระสุนของกัมพูชาโดยตรง ซึ่งถือเป็นการโจมตีทางอากาศเพื่อลดศักยภาพในการสู้รบของอีกฝ่ายทันทีค่ะ เป้าหมายสำคัญของปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งนี้ อยู่บริเวณตรงข้ามกับอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วของไทย และพุ่งเป้าไปที่พื้นที่จังหวัดบันเตียเมียนใจของกัมพูชา ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีคลังแสงสะสมอยู่จำนวนมากทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อกำลังบำรุงของกัมพูชาค่อนข้างหนักทีเดียวค่ะ แต่เรื่องไม่ได้จบแค่ทางอากาศนะคะ เพราะความตึงเครียดทางทะเลก็เพิ่มสูงขึ้นมากเช่นกัน แม้จะมีข่าวลือสะพัดว่ากองทัพเรือไทยมีการสั่งปิดอ่าวไทยทั้งหมด แต่ล่าสุดทางทัพเรือได้ออกมาชี้แจงปฏิเสธข่าวนั้นอย่างสิ้นเชิงค่ะ ทัพเรือไทยยืนยันว่าไม่ได้มีการปิดอ่าวโดยรวม แต่สิ่งที่กำลังดำเนินการคือการสกัดกั้นเส้นทางสำคัญ นั่นคือการตัดการส่งกำลังบำรุงทางทะเล ที่จะออกจากฝั่งไทยไปยังกัมพูชาโดยเฉพาะค่ะ นี่คือเบื้องหลังแผนการตัดกำลังบำรุงอย่างเข้มข้นค่ะ ในขณะที่กองทัพอากาศโจมตีทำลายคลังอาวุธจากด้านบน กองทัพเรือก็บีบเส้นทางเสบียงจากด้านล่าง เป็นการทำงานร่วมกันเพื่อตัดกำลังสนับสนุน และเพิ่มแรงกดดันต่อคู่กรณีอย่างหนักค่ะ สถานการณ์นี้ยังคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าผลลัพธ์ของการตอบโต้ครั้งนี้จะนำไปสู่จุดไหนต่อค่ะ